สวัสดีครับ ผมบอสสันติเกษรจันทร์เจ้าของบริษัทอริสตาอินเตอร์จำกัด วันนี้นะครับผมมาเปิดตัวแบรนด์ใหม่ สบู่ทองคำ Blink white Gold Soap แรงบันดาลใจของผมนะครับในการทำแบรนด์สบู่ทองคำ Blink white Gold Soap ผมเองเริ่มต้นที่แฟนของผมเนี่ยหน้าเนี่ยต้องบอกครับว่าแพ้อะไรง่ายมากๆครับใช้โฟมใช้สบู่เนี่ยแฟนผมจะเป็นคนที่แบบหน้าแพ้ง่ายมากๆผมก็เลยมีแนวความคิดว่าผมต้องทำสบู่ขึ้นมา เพื่อทดลองใช้กับแฟนผม ให้แฟนผมเนี่ยทดลองใช้ประมาณ 1-2 เดือนครับจากที่แฟนผมได้ใช้แล้วต้องบอกครับว่าหน้าดีขึ้นผมก็เลยอยากจะส่งต่อให้ทุกคนได้ลองใช้ดูครับส่วนผสมสบู่ทองคำ Blink white Gold Soap มีทั้งหมด30 กว่าชนิดวันนี้จะมายกตัวอย่างหลักๆอาทิเช่นเปลวทองคำช่วยสมานผิวให้แข็งแรงลดริ้วรอยใบหน้าให้กระชับเมือกหอยทากก็จะช่วยในเรื่องของการขจัดเซลล์ผิวเก่าและผลัดเซลล์ผิวใหม่นั่นเองครับกลูตาไทโอนช่วยให้ผิวกระจ่างใสและดูอ่อนกว่าวัยวิตามินซีช่วยเรื่องของลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าที่ดูหมองคล้ำให้กระจ่างใสขึ้นนั่นเองครับตอนนี้นะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับจากราคาข้างกล่องนะครับ359 บาทวันนี้เราไม่ขายนะครับเราขายเพียงกล่องละ179 บาทถูกไหมครับและวันนี้เรายังจัดโปรโมชั่นพิเศษครับท่านผู้ชม2กล่องเพียง320 บาท ถูกยิ่งกว่า1แถม1อีกครับสบู่ทองคำ Blink white Gold Soap นะครับต้องบอกว่า1ก้อนของเรานะครับปริมาณก็คือ100 กรัม ใช้ได้นานถึง1เดือนครับสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 064-745-6925 หรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือข้างบนนะครับเพจหลักของแบรนด์เราก็คือสบู่ทองคำ Blink white Gold Soap ตอนนี้นะครับเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศใครที่สนใจนะครับ inbox มาที่เพจหลักของเรามีเพียงแค่เพจเดียวนะครับก็คือสบู่ทองคำ Blink white Gold Soap ส่งต่อให้คนที่คุณรักสบู่ทองคำ Blink white Gold Soap คัด